ออกห่างๆ
สวัสดีค่ะ มื้อนี้นักล่าถิ่นอีสานก็สิพาเข้าป่าหาเห็ดคือเก่าค่ะ มาเก็บเห็ดบดดินนำกันค่ะ หมู่แรกแหกหมานค่ะ โอ้ย บ่ได้กินซะเนาะ โอ้
ดื้อแฮง
นั่ง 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 นั่งค่ะ
มื้อนี้เข้าหมายบ้านสังหอมครับ เข้าก็เมื่อแล้วครับ บ้านสังหอม ตำบลขาว อำเภอบุณฑริก มาหม่องเก่าครับ
เอ้ย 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 ถอย นั่ง นั่ง
มาเล่มเอาครับ มื้อนี้หม่องเก่า โอ้ย
โอ้ย
เห็นบ่นี่ นี่ดิ
เห็น เห็น
บ่
เอาตัวนี้ก่อน เบิดแล้วเนาะนี่ โอ้ย ยังเป็นกออยู่เด้อจ้ะ หลงเหลือเพิ่น เพิ่นหลง เพิ่นใหญ่ทีหลัง โอ้ย สิแม่นข่อย
วันที่ 16 เมษาครับ 2567
ยังเห็ดเผิ้งส้ม
มาสามครับมื้อนี้
ไป อุ้ย นั่น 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 ดอกนี้ใหญ่แล้ว นี่ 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 นี่ก็แม่นบ่เห็นนะฮะ นี่ แล้วก็หมู่ โอ้ย คือเหลือดอกหนึ่ง นี่เห็ดเผิ้งส้ม
เห็ดบดดินครับ ใหญ่เนาะงวดนี่
ใหญ่แล้วจ้า
เต็มที่แล้วครับ ยังยังอยู่บ่
ยังจ้ะ นี่เด้ดอกหน่อยค่ะ
เอาไว้อยู่บ่ โอ้ ได้อยู่ ได้อยู่
บ่เอาไว้ดอก ได้อยู่
ได้อยู่
ตัวบ่ได้หักขาว ไปจ้ะ หาอีก
สีสันสุดยอดเลย
จ้า
เห็นนะ
จ้า เดี๋ยวตัดขาตัวนี้ จังสีติลา จังสีแค่นี้ งามแฮงแข็งจักเลย
เต็มที่เลย มาเอาหลายมื้อแล้วครับในนี้ ยังเหลือพอให้เล็มอยู่ แข็งกระดาษบ่
แข็งขนาด พี่ดอกนึง คือ
หลายดอกอยู่ นี่
พุ่นพุ่น
ยังอยู่ ใส่
แม่บ่เห็น พุ่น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 
โอ้ย
คันบ่เห็นเพิ่นก็ส่ำนี่แหล้วเนาะ อันนี้ พี่ พี่ แม่นเบิดแล้วนะ
บ่ โอ้ น่าสิเห็นเบิดทุกดอกอยู่มื้อนี้ เห็นแล้ว
รุ่นนี้แล้ว รุ่นนี้แล้ว
น่าสิเห็นเบิดทุกดอกครับมื้อนี้ ขึ้นได้แล้ว โอ้ ทางในพุ้นดอกน้อย
แม่น ทางใน
เห็นบ่
เห็นอยู่ ข้างหลังนั่นบ่ พี่ดอกนึง
โอ้ย เดี๋ยวเด้อ
โอ้ย บ่แม่นดอกนึงจ้ะ อ้าว
แต่ละเสียซ้ำ
เสียซ้ำ
โอ้ย
ขอโทษเด้อ บ่ได้ตั้งใจ คือใบไม้แห้ง
เอาละ
ออกง่ายแฮง หากอันนี้เพิ่นมาอยู่ด้วยเด้อจ้ะ
แต่ว่างามเลยนี่
หายางมากก็ได้ มีกัน มีตองหลาย สาแน่เด้อจ้ะ
เอาพี่นั่ง มาพี่ มาพี่ ไต่ใบตอง ไต่ใบตอง
ว่าสิไปเอา ว่าสิไปเอาหางเสีย อีกดอกหนึ่ง
ลงหม่องซะเนาะ
สิลงหม่องเดียวนี่ละ ดอกงามแฮงจ้ะ
เป็นเหงาเลย
เป็นเหงาเลยจ้ะ เอานี้ก่อน รุ่นนี้กำลังแกงแซ่บ พี่ทางพี่ก็มีเด้อ ทางพี่ โอ้ เห็ดอีหยังอะ
เห็ดบด
บ่แม่น แต่ขาเพิ่นแม่นอยู่ เห็ดบดบ่สมบูรณ์เนาะ
บ่สมบูรณ์
จ้ะ หน่อไม้ทับเพิ่น
ขึ้นบ่ได้
ขึ้นบ่ได้ โอ้ย
มาพี่ มาพี่ มาเด้อ
เหยียบซะนะ
ขาก็มีเด้อ
เหยียบซะนะ
นั่นน่ะ แต่ใบตองหลายอยู่ พอได้เก็บอยู่
นี่พี่ พี่ พี่ มาพี่เด้อ
เห็นบ่
เขาโพนเลย
เขาโพนแล้วบ่ อันนี้นางมานี่ ดอกน้อย ดอกน้อย
โอ้ย
ดอกหนุ่ม
กำลังออก นี่ดอกหนึ่ง ขึ้นใหม่ก็มี นี่อีกดอกหนึ่งเด้อ นี่ละเด้อ สิหามาให้ ไปจ้ะ อีกดอกหนึ่ง
พี่เด้อ
ขาเป็นขา
นี่ก็ป่าบ้านสองหอมครับ เขตอำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลครับ
วางก่อน
ซ้ำไม้เก่าไม้เดิมครับ
สี่มื้อแล้วเนาะ
สี่มื้อแล้ว รอบนี้เคลียร์ได้ครับ เพราะว่าดอกน้อยเบิดละ
เบิดแล้ว พลิกข้างใน
มาทีแรกบ่กล้าเคลียร์มันครับ ดอกน้อยเพิ่นหลายแฮง คือว่าได้เก็บหลายมื้อครับ
ใช่ อันนี้บิน ก็สิบ่แม่นว่าบ่มีดอกน้อยเด้อ น้อยอีหลีก็ยังยังอยู่เด้นี่
เดี๋ยวนี้เนาะ เที่ยวหนึ่งเนาะ
จ้า โอ้ย
ยังงามเลยนี่
แห้ง
โอ้ย
บ่มีหม่องบรรยายเลย
นี่แล้วดอกใหญ่ติ
ข้างหลัง
มาเบิ่งนาง เห็ดหุ่มเดียวครับ
เห็ดหุ่มเดียว เกือบครึ่งตาแล้วจ้ะ
ไปลุ้นหุ่มต่อไปต่อครับ มาพี่นางมาพี่ ยังเหลือ ยังเหลือ
สามรอบแล้วได้อยู่นี่ บ้านยังบ่เห็น <laughs> จ้า นี่ดอกหนึ่ง นี่ดอก
โอ้ย ดอกในนี้เนาะ
จ้า ดอก
ครับเห็น
หมดไปหมดเลย พี่ พี่ พี่
มันได้ดอกมันนั่น
ใช่
แต่ไปตองนะ สองมือนะ นั่นแหละ
โอ้ย
โอ้ย
โอ้ย ข่อยเอ้ย ข่อย เอา
ไม่งอนนี่
ย่านดอกนั้นเสียน่าเล่นขนาด ดอกอื่นบ่แนมเลย เป็นหาคือกัน นี่จ้า โอ้โห โอ้โห เห็นแต่มันหล่น
หล่นปะงาม กองจะพูนอยู่
มันลอยเกิดนี่
โอ้ สองตัวนี้
เอา บ่เห็นบ่
เห็นดอกเดียว
เอา
ยาวเลย ยาวเลย
ยาวเลย อุ้ย เห็ดผึ้งขาวกับเห็ดบดดิน
เกิดนำกันเลยเนาะ
ยุ้มขึ้นมาเลย
โอ้ น่าสิมีเนาะ ห่มนี่เนาะ
แม่น
กำลังเห็นสามเหรอ
เห็นสาม นี่นี่ หน่อยยังยังอยู่
ไว้มือไหม
โอ้ย อันนี้ครับ โอ้ย
ปีนเถาะละงางเลยบ่
ปีนเถาะละงางเลย โอ้ย พี่
จีเพิ่น เนาะ จีบ่เอา เอาในดอกหนึ่ง
จีบ่เอาจ้า
สองสามดอกตัวเทิงๆ
ใช่ โอ้ จีมัน มันเหลืออยู่
เห็ดเผิ้งนาง เห็ดเผิ้ง
โอ้ เห็ดเผิ้งขาวจ้า ดอกเดียว เห็นดอกเดียวบ่
เพิ่นได้หาอยู่
โอ้ งามแฮะ เบิ่ง กระต่ายอย่าเหยียบ เอาขาออก เอาขาออก นี่ดอกนึง สองดอกกันตัวนี่
ดอกน้อยมีเนาะ
ดอกน้อยยังมีอยู่
เกิดเรื่อยๆอยู่ครับ เกิดบ่หลายแล้ว
เกิดห่างแล้วนี่
เห็ดเผิ้งนะ
เห็ดเผิ้งจ้า ใช้ดอกหนึ่ง
ที่ข้างกกไม้
โอ้ย ยังงามเลย
เห็นไหม
โอ้ย นี่จ้ะ งามแฮงจ้า ยังคนละดอก
เห็ดเผิ้งส้มหม่องเก่า เก็บคู่มื้อ
เก็บคู่มื้อ ห้ามื้อแล้ว อุ้ย โอ้โห บ่ใหญ่ซ้ำ
พ้อหมู่แล้วครับ ไกลกันครับ บ่ได้เข้ามาจักเทื่อ
ว่าแต่เพิ่นบ่ออก เพิ่นโจนใหญ่เต็มที่เลยเด้นี่ เต็มที่ของเพิ่นน่ะ
นั่งทางหน้าพุ่น
โอ้ แฮงดอกใหญ่ เพิ่นเต็มที่ละ
โอ้ ใหญ่เนาะ
สปอร์เพิ่นเริ่มสิหล่นละ
เห็นเบิดคู่ดอกเลย
เดี๋ยวให้งัดอีกก่อนนะ พี้จ้า มาฮอดพี้เลยเด้อ ตามมาเลย โอ้ เห็นบ่ เต็มที่แล้วจ้ะนี่ นี่ดอกนี่ งัดอีกก่อน งามแฮง มาทันเพิ่นจ้า อย่างสวย พี่ พี่ จ้า โอ้ย สี่ดอกจ้า มันอยู่นี่ โอ้ย ดอกนี้ ดอกนี้ โอ้ย มาแม่
โอ้ นี่นะ สองดอกนั่นสิ
เอาเยอะก่อน โอ้ แข็งขนาดเลยคุณผู้ชม ยังมีดอกน้อยอยู่ โอ้ย น่ะ เด็กสองดอก สองดอกเลย
ดอกใหญ่เนาะ
ดอกใหญ่จ้ะ โอ้
คนทางไหนเนาะ
โอ้
เด้ มันซื้อหันน่ะ เห็นบ่
โอ้ย ขนาดดอกใหญ่ ดอกใหญ่ยังแนมบ่เห็น
ออกห่างๆ เป็นจุ่ม เป็นกลุ่ม
กลุ่มน้อย แต่ว่าออกเต็มป่าอยู่ หากบ่มีหมู่
บ่ยาวเนาะ
จ้ะ บ่ยาว เมื่อยแฮง
สรุปผลงานครับ ป่าบ้านสังหอม ตำบลข่า อำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบล อย่างจังเลยครับมื้อนี้ เผิ้งรวมครับ เผิ้งรวม สุดยอดเลยครับ ฝากไลค์ ฝากแชร์ ฝากติดตามช่องนักล่าถิ่นอีสานด้วยนะครับ ขอบคุณครับผม